สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมนต์รักพระบ้านนะคะพี่ๆค่ะ อี พี นี้นะพี่ๆนะเป็น อี พี ที่สี่สิบสี่ค่ะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาท พี่ๆนะคะที่เข้ามาชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะพี่ๆนะ เนื่องจากหายไปหลายวันเลยค่ะพี่ๆต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ติดเรียนนะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆสามารถ ช่องทางการติดต่อของมนต์รักพระบ้านนะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล ดี underscore หกเก้าสี่เจ็ด เลยค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะเรามาเริ่มรายการแรกของเราค่ะพี่ๆค่ะรายการแรกนะคะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จนะพี่ๆด้านหน้านะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ พี่ๆจะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะด้านหลังค่ะโอ้โห นี่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆจะได้พร้อมกรอบเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะรายการที่สองค่ะพี่ๆเป็นพระพิมพ์ซุ้มระฆังนะคะพี่ๆค่ะนี่จะเป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะด้านหน้านะคะพี่ๆจะได้พร้อมกรอบพลาสติกนะคะกันน้ำกันฝุ่นได้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สองนะมาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะรายการที่สามค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะเป็นอ่า หลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะเป็นพิมพ์หลังเตารีดนะด้านหน้านะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์นะคะช่องทางติดต่อข้างต้นได้เลยนะพี่ๆนะนี่เลยค่ะมาค่ะรายการต่อไปเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่หกค่ะพี่ๆเป็นเต่าค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้านะคะนี่ค่ะพี่ๆ ภาพไม่ชัดนะคะหนูขออภัยนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะสามารถแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะนี่เลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระนางพญานะคะพี่ๆอันนี้จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะพี่ๆนะด้านหน้านะคะ นี่ค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะช่องทางติดต่อนะคะเราบอกไว้ต้นคลิปแล้วนะพี่ๆนี่ค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนี่ค่ะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะพร้อมเก็บพร้อมบูชา ขออภัยค่ะพร้อมเก็บพร้อมบูชานะพี่ๆนะนี่ค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อกันรายการที่เก้านะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นใบเสมานะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะราคาเปิดนะคะอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะมีหลวงปู่ทิมอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบสองนะพี่ๆนะ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นอาเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะภาพไม่ชัดนะคะหนูขออภัยนะพี่ๆนะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆนี่ค่ะมียันอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สิบสามค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านฐานนะคะมีตะกรุดให้พี่หนึ่งอันนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะมียันของหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆมาค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญฉลุนะคะของหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังมียันนะพี่ๆนะอันนี้เป็นเหรียญฉลุนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเร็วไปนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆสามารถ อาโทรมานะคะหรือว่าแอดไลน์นะคะบอกรายการที่พี่ๆชื่นชอบได้นะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะของหลวงพ่อเอ็มนะวัดคลองโป่งนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆดูเก่าดูสวยนะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบหกค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญงบน้ำนะคะงบน้ำอ้อยค่ะพี่ๆค่ะ ของหลวงพ่อผางนะคะวัดอุดมคงคานะคะคีรีเขตนะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆดูเก่าดูสวยนะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะด้านหน้านะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะขออนุญาตซูมค่ะพี่ๆจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆองค์เล็กๆค่ะพี่ๆค่ะสามารถให้ลูกให้หลานใส่ได้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะอยู่ด้านหลังนะได้พร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะพี่ๆนะเป็นอ่าหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะดูเก่าดูสวยเลยนะพี่ๆนะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะพี่ๆนะอันนี้หนูไม่ทราบชื่อนะคะขออภัยค่ะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมานะคะบอกรายการที่พี่ๆชื่นชอบได้นะพี่ๆนะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ฐานค่ะ ฐานจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแต่นี้หนูไม่ทราบชื่อนะขออภัยค่ะ รายการต่อไปนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญฉลุนะคะพี่ๆค่ะของรัชกาลที่ห้าค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นฉลุนะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังมีพิมพ์เสด็จกลับจากยุโรปนะพี่ๆด้านหลังนะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะเป็นราหูอมจันทร์นะพี่ๆนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะคะ กันน้ำกันฝุ่นได้นะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆคะรายการนี้นะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆคะเป็นพระปิดตาหลังยันยุคนะพี่ๆนะ ด้านหน้านะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูเก่าดูสวยเลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดนะคะหนูขออภัยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ หนูขออภัยค่ะพี่ๆ ฐานนะคะ ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆค่ะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ฐานนะคะพี่ๆค่ะฐานจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆมาค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อกันรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะของหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบเลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะหนูขออภัยนะพี่ๆนะพี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะพี่ๆนะเป็นจอบใหญ่นะคะของหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นภาพถ่ายนะคะของหลวงพ่อทบนะพี่ๆ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ได้พร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ ได้พร้อมยันนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะมีตะกรุดให้อยู่ด้านหลังพร้อมนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ ไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยนะพี่ๆนะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะไม้แกะค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ค่ะ ฐานค่ะพี่ๆค่ะฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นไม้แกะนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะนี่ค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะมาค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆค่ะเป็นบ่วงนาคบาทนะพี่ๆนะด้านหน้านะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆมีฝั่ง ปิดทองนะพี่ๆนะนี่ค่ะ สวยๆค่ะพี่ๆค่ะดูเก่าดูสวยนะมีปิดทองนะคะแต่ว่าอ่าอยู่นานแล้วค่ะพี่ๆน่าจะหลุดหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ จบกันที่สามสิบรายการนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆชอบรายการไหนนะสนใจรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์นะคะหรือเบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล ดี underscore หก เก้า สี่ เจ็ด นะคะมนต์รักพระบ้านนะคะถ้า อี พี นี้นะคะผิดพลาดประการใดนะพี่ๆนะหนูขออภัยนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะมนต์รักพระบ้านนะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ